พลโทพิสิทธิ์สิทธิสารรองเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรตรวจเยี่ยมและรับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานในสังกัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2 และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงใหม่ที่กองกำลังผาเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติงานโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติตลอดจนแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง จากนั้นคณะได้เดินทางไปยังบริเวณคลองแม่ข่าตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเพื่อติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าของกอรมน.จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการคืนพื้นที่ลำคลองโดยเฉพาะชุมชนแออัดที่มีการบุกรุกสร้างที่พักอาศัยคร่อมลำน้ำขวางทางไหลของน้ำเกาะกับทิ้งขยะลงลำน้ำปัจจุบันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการรื้อถอนบ้านพักอาศัยที่บุกรุกคลองแม่ข่าเพราะมีการตรวจสอบลำน้ำไม่ให้มีการปล่อยน้ำเสียลงลำน้ำแม่ข่าตั้งแต่อำเภอแม่ริมถึงอำเภอสารภีรวมระยะทาง 30 กิโลเมตรเพื่อคืนคลองแม่ข่าสดใสให้กับคนเชียงใหม่ค่ะ